คู่นี้เป็นคู่ที่น่าสนใจอีกคู่หนึ่งนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมงานบ้านไผ่นะครับ เจอกับทีมงานเมืองการเดินสายนะครับฝั่งที่หันหลังมานี่เป็นทีมงานบ้านไผ่นะครับประกอบไปด้วยไม่ใส่เสื้อเป็นน้องนัทนะครับ น้องนัทกับคู่จับคู่กับน้องแทนบ้านไผ่นะครับเจอกับฝั่งโน้นพี่ต้นนครปฐมนะครับเอ้ยพี่ต้นราชบุรีนะขออภัยด้วยนะครับพี่ต้นราชบุรีจับคู่กับน้องเคนครปฐมนะครับ ในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรได้หมดทุกคนแลกข้ามระหว่างน้องเคกับ น้องแทนบ้านไผ่นะครับแล้วแลกข้ามฟรีสไตล์นะครับเกมสิบเอ็ดแต้มไม่มีดีลนะครับชิงเงินรางวัลอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ เกมเพิ่งเริ่มต้นนะครับแต้มศูนย์ต่อศูนย์พี่ต้นแทงเข้าช่องกลางมา น้องนัดยกเข้าไปน้องแทนเตะดีนะครับเต็มรอบปะทะเต็มรอบนะครับหนักต่อหนักเจอกันนะครับ น้องเคนี่ก็ถือว่าเตะหนักเตะแรงเหมือนกันนะครับตัวเล็กแต่เตะหนักนะครับฝั่งนี้น้องแทนก็ถือว่าใช้ได้นะครับลูกลำหนักลำโคนนะครับ ลูกนี้พี่ต้นยกเข้ามาน้องเคตีเอ้าติดเกี่ยวน้องแทน เกี่ยวได้ยกเข้ามาซ้ำดาบสองล้นนะครับน้องแทนลากเล่นเองลูกนี้เป็นแต้มแล้วเป็นแต้มนะครับ ขึ้นนำแล้วนะครับ หนึ่งต่อศูนย์นะครับ แต้มหนึ่งต่อศูนย์ น้องนัดแทงไล่เส้นไปเคเปิดหัวได้พี่ต้นยกเข้ามาจ่อจ่อตีไม่เหลือนะครับแต่ก็ไม่มีบล็อกนะครับ ก็เกี่ยวยากนะครับถ้าไม่มีบล็อกนะครับเพราะว่าแต่ละฝั่งนี้ก็ตีได้หนักได้แรงนะครับ ศูนย์ต่อหนึ่งน้องนัดเปิดลูกแรกไม่ดีลูกสองโยงเข้าไปแทนตีสี่นะครับตีเสมอไปได้สำเร็จนะครับ เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับออกลูกเสิร์ฟได้ดีนะครับสำหรับฝั่งทางทีมงานเมืองการเดินสายนะครับ หนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะครับ แต้มหนึ่งต่อหนึ่ง พี่ต้นโยงไล่เส้นมาน้องนัดยกเข้าไปค่อนข้างจะห่างแต่ว่าน้องแทนตีดีนะครับ ตีได้สวยงามนะครับขึ้นเต็มรอบนะครับ แต้มหนึ่งหนึ่งนะครับน้องนัดไล่เส้นไปน้องเคยังเปิดหัวได้พี่ต้นไล่ยกเข้ามาเข้าฝั่งไม่ถนัดกระโดดทีบอ้าวติดเกี่ยวน้องนัดแล้วนะครับน้องแทนกระโดดปานหายนะเป็นแต้มนะครับ สองต่อหนึ่งแล้วนะครับฝั่งทางบ้านไผ่ขึ้นนำนะครับ เกมสิบเอ็ดแต้มไม่มีดิวนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ แต้มสองต่อหนึ่งน้องนัดได้เสิร์ฟนะครับ ลูกนี้แทงไล่หน้าซ้ายไปพี่ต้นเปิดลูกแรกไม่ดีลูกสองยกเข้ามาน้องเคตี้ติดเกี่ยวไม่ขึ้นนะครับลูกเฉลบออกข้างไปนะครับ ทักทายแอดชิดภูพานหวัดดีนะครับป่าอิ๋วนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ทักทายเข้ามานะครับแต้มหนึ่งต่อสองพี่ต้น ยงมา ห่างนะครับติดเกี่ยวพี่ต้นแล้วลูกนี้เป็นแต้มหรือเปล่าน้องเคให้คำตอบกระโดดตีหายนะครับเป็นแต้มนะครับตีเสมอไปได้สำเร็จนะครับสองต่อสองโชว์เกมเกี่ยวแล้วนะสำหรับพี่ต้นราชบุรีนะครับ เป็นตัวยกอาชีพนะครับเป็นตัวยกลีกนะครับสำหรับพี่ต้นนะครับ แต้มสองต่อสองพี่ต้นแทงไล่เส้นมาน้องแทนเปิดหัว น้องนัดยกเข้าไป ตีดีนะตีฉีกไปฝั่งหน้าซ้ายนะครับตีหนักตีแรงนะครับ แต้มสองต่อสอง น้องแทนตัดหยอดไปฝั่งหน้าซ้าย พี่ต้นเปิดไม่ได้นะครับ ฝั่งทางบ้านไผ่นี่ขึ้นนำไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นสามต่อสองนะครับออกลูกเสิร์ฟได้ดีนะสำหรับน้องแทนบ้านไผ่นะครับเสิร์ฟตัดหยอดไปฝั่งหน้าซ้ายของพี่ต้นนี่ตักหลังเท้าไม่ขึ้นแฉลบออกข้างไปเลยนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็กดติดตามไว้นะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับกดติดตามไว้นะครับเวลาผมไลฟ์สดนี่จะได้รับชมไปด้วยกันได้ทันท่วงทีนะครับ แต้มสามต่อสอง น้องนัดไล่เส้นไปลูกนี้ออกข้างไปนิดเดียวนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ การรับชมนะครับเพื่อนท่านไหนที่พลาดเข้ามาดูไลฟ์สดนะครับก็เข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับที่ช่อง YouTube นะครับช่องตะกร้อไฟเตอร์นะครับผมจะนำไฮไลท์การแข่งขันไปลงให้ดูนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ แต้มสามต่อสอง เมืองไผ่บ้านไผ่ได้เสิร์ฟนะครับ ลูกนี้แทงเข้าช่องกลางไปน้องเคเปิดหัวได้พี่ต้นยกเข้ามาก้ำกึ่งที่จะล้นนะครับ กระโดดหลอกนะครับตีไม่ถูกลูกแต่ลูกพลิกเน็ตลงนะครับ ทางน้องนัทนี่วิ่งเข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าตกใจนะครับ ลูกพลิกเน็ตลงนะครับ แต้มสองต่อสาม พี่ต้นไล่เส้นขวามาน้องนัทเปิดได้ยกเข้าไปน้องแทนตีติดเน็ตไปเองนะครับ ฝั่งทางเมืองการเดินสายตีเสมอไปได้สำเร็จนะครับเป็นสามต่อสามนะครับ แต้มสามต่อสามตัดยอดไปเอ้าน้องนัดเสียจังหวะนิดนึงแต่ยกเข้าไปดีนะตีหายนะครับ เสียจังหวะนิดเดียวนะครับแต่ว่ายังประคองตัวไว้ได้นะครับยกเข้าไปจ่อๆอย่างนี้น้องแทนก็ไม่ให้เหลือนะครับ แต้มสามต่อสาม น้องนัดตัดยอดไปพี่ต้นตักหลังเท้าไม่ขึ้นเตกนะครับ เป็นฝั่งทางบ้านไผ่ในพลิกขึ้นแซงอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นสี่ต่อสามนะครับ บทจะแตกก็แตกง่ายๆนะสำหรับพี่ต้นนะครับ ตัดหยอดไปเนี่ยตักหลังเท้าแตกนะครับ แต้มสี่ต่อสาม น้องนัดเสิร์ฟไปลูกนี้ก้ำกึ่งที่จะออกแต่น้องเคไม่ปล่อยนะครับยกล้นมา น้องแทนเปิดน้องนัดยกเข้าไปเป็นแต้มนะครับ หนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นห้าต่อสามนะทิ้งห่างไปสองแต้มแล้วนะครับ เข้าสู่ช่วงกลางเกมแล้วนะครับเกมสิบเอ็ดแต้มไม่มีดิวนะครับ ห้าต่อสามนะครับ แต้มห้าต่อสามน้องนัดได้เสิร์ฟนะครับลูกนี้แทงเข้าช่องกลางพลิกเน็ตไปอีกแล้วแต่พี่ต้นยังรับยกเข้ามาได้เตะเข้าฝั่งหน้าซ้ายของนัทน้องนัดนะครับเกี่ยวไม่ขึ้นนะครับ แต้มสามต่อห้าพี่ต้นตัดไล่หน้าซ้ายมา น้องแทนยังเปิดหัวได้เอาเข้าตรงตัวเตะซันแบ็กติดเกี่ยวพี่ต้นแล้วจะเป็นแต้มหรือเปล่าน้องเคเตะดีนะครับเป็นแต้มนะครับไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ เหลือแต้มเดียวทันนะครับสี่ต่อห้านะครับ ออกลูกเสิร์ฟได้ดีนะครับสำหรับพี่ต้นนะครับไล่หน้าซ้ายมาน้องแทนนี่เปิดไม่อยู่นะครับ น้องนัดก็วิ่งไล่ control ไม่ได้นะเข้าฝั่งเหลี่ยมไม่ถนัดนะครับเข้าฝั่งซันแบ็กน้องแทนก็เตะประคองไปติดเกี่ยวพี่ต้น ยกมาน้องเคก็เตะหายนะครับ แต้มสี่ต่อห้านะครับเมืองกาญจน์ได้เสิร์ฟนะครับพี่ต้นแทงมาน้องนัดรับลูกแรกไม่ดีลูกสองยกเข้าไป เตะดีนะครับสำหรับน้องแทนนะครับ แต้มห้าต่อสี่ น้องนัดแทงไปหาน้องเคน้องเคเปิดหัวแฉลบมาเป็นลูกเสียนะครับ ออกลูกเสียได้ดีนะสำหรับน้องนัดนะครับ ข้ามหัวลูกแรกไม่ได้นะครับห้ามสวนหัวนะครับ หนีไป สองแต้มแล้วนะครับ หกต่อสี่ขอเปลี่ยนฝั่งนะครับ ท่านไหนที่พลาดโอกาสเข้ามาดูไลฟ์สดก็เข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับที่ช่อง YouTube นะครับ ช่องตะกร้อไฟเตอร์นะครับผมจะนำไฮไลท์การแข่งขันไปลงให้ดูนะครับ ความยาวนี่ไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับดูแบบต่อเนื่องนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เปิดการแจ้งเตือนไว้นะครับ แต้มหกต่อสี่ ลูกนี้เสิร์ฟเสียนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นสิบสองแต้มนะครับสี่ต่อหก น้องนัดยกเข้ามาน้องแทนเตะหายนะครับ แต้มหกต่อสี่นะครับเป็นฝั่งทางบ้านไผ่ได้เสิร์ฟนะแทงพลิกเน็ตมาเสิร์ฟได้ดีนะครับ หนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นเจ็ดต่อสี่แล้วนะครับ ทิ้งห่างไปทีละแต้มสองแต้มนะครับ แต้มสี่เจ็ดต่อสี่ลูกนี้เสิร์ฟดีนะครับ พลิกเน็ตนะครับน้องเคนี่เปิดเข่าแฉลบออกหลังไปเลยนะครับ เป็นแปดต่อสี่แล้วนะทิ้งห่างไปหนึ่งช่วงตัวนะครับเหลืออีกสี่แต้มเกมนะครับ แต้มแปดต่อสี่นะครับ ลูกนี้แทงมาพี่ต้นเปิดได้ยกเข้าไปน้องเคเตะหายนะครับ แต้มสี่ต่อแปดนะครับพี่ต้นเสิร์ฟไป น้องนัดยกเข้ามาน้องแทนเตะพลิกนิดลงนะครับ แต้มแปดต่อสี่ ลูกนี้แทงไล่เส้นมาน้องเคเปิดหัวได้พี่ต้นยกเข้าไป น้องเคเปิดเตะติดเน็ตไปเองนะครับฝั่งทางบ้านไผ่ในนี้ออกไปอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นเก้าต่อสี่นะครับเหลือสามแต้มเกมนะครับ แต้มเก้าต่อสี่น้องนัดได้เสิร์ฟนะครับ ลูกนี้แทงไล่เส้นมาอีกแล้วน้องเคเปิดหัวได้พี่ต้นไล่ยกเข้าไปน้องเคเอาติดเกี่ยวไม่อยู่นะครับฉลับออกหลังนะครับ แต้มสี่ต่อเก้าพี่ต้นไล่เส้นไปน้องแทนเปิดหัวได้น้องนัดยกค่อนข้างจะห่างเตะมาติดเกี่ยวน้องต้นแล้วนะพี่ต้นนะครับน้องเคทำแต้มได้หรือเปล่าลูกนี้เตะไม่ข้ามเองนะครับพลาดโอกาสที่จะเป็นแต้มนะครับน่าเสียดายนะครับ ยกเข้าไปจ่อๆเตะแป๊กนะครับ แต้มเก้าต่อสี่ แทงมาหาน้องเคเปิดหัวพี่ต้นยกเข้าไปน้องเค อ้าวติดเกี่ยวน้องแทนนะครับลูกนี้จะเป็นแต้มหรือเปล่าน้องแทนตีหัวไม่ข้ามนะครับ พลาดโอกาสลูกจ่อๆนะครับ น่าจะเตะนะครับแต่เลือกที่จะตีหัวนะครับความชัวร์ก็เลยมีน้อยนะครับ สะบัดติดเน็ตไปเองนะครับ เกมจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับสำหรับคู่ลูกนี้นะครับ แต้มสี่ต่อเก้าแทงไป น้องนัดรับยกเข้ามาน้องแทนติดเกี่ยวพี่ต้นเป็นแต้มหรือเปล่าน้องเคลูกนี้เป็นแต้มนะครับนึกว่าจะไม่เป็นนะครับ ไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็นห้าต่อเก้าเหลือสี่แต้มทันนะครับ ยังพอมีโอกาสนะครับถ้าโชว์เกมเกี่ยวได้แล้วก็ไม่ ปล่อยให้โอกาสลอยนวลนะครับเกี่ยวได้ก็ต้องเป็นแต้มนะครับ แต้มห้าต่อเก้าน้องเคได้เสิร์ฟลูกนี้แทงไล่หลังไปน้องแทนวิ่งเข้ามาเคลียร์เรียบร้อยนะครับเคลียร์ลงไปง่ายๆนะครับ แต้มเก้าต่อห้าน้องนัดไล่มาน้องเคเปิดหัวไม่ดีพี่ต้นไล่ยกเข้าไป ลูกนี้เตะดีนะครับ โอ้โหลูกนี้ เปิดค่อนข้างจะขมนะครับแต่พี่ต้นเนี่ยใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์นะครับ วิ่งไล่ยกเข้าไป น้องเคก็เตะดีนะครับ ห้าต่อเก้าตัดยอดไปเอ้าแตกนะครับ ลูกนี้น้องนัดแตกง่ายๆนะครับเข้าฝั่งหน้าขวาข้างถนัดนะครับ ถ้าเปิดแตกแฉลบออกขึ้นกำแพงขึ้นทางหลังคาไปเลยนะครับ ไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นหกต่อเก้าเหลือสามแต้มทันนะครับ ยังพอมีโอกาสนะครับ แต้มหกต่อเก้านะครับ ตัดยอดไปอีกแล้วแต่น้องนัดยังรับได้นะยกเข้ามาสวยลูกนี้ตีหายนะครับ
ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ คู่ต่อไปก็
อ่ะ
ซี โอ พบกับ
แต้มเก้าต่อหก น้องนัดแทงเข้าช่องกลางพี่ต้นรับได้ยกเข้าไปน้องเค เตะติดเน็ตไปเองนะครับ สิบแต้มแล้วนะครับเหลืออีกสองแต้มเกมนะครับ สิบต่อหก น้องนัดได้เสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟไล่หน้าซ้ายมาแต่ว่าไม่ข้ามนะครับ แต้มหกต่อสิบ แย่งกันเปิดน้องแทนเปิด ยกเข้ามาค่อนข้างจะห่างแต่เตะศาสตร์ได้ดีนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ ท่านไหนที่เป็นคอกีฬานะครับจะได้รับชมไปด้วยกันนะครับ แต้มสิบต่อหก น้องนัดแทงพลิกเน็ตมาน้องพี่ต้นนะครับยกเข้าไปเตะแป๊กไปเองนะสำหรับน้องเคนะครับ เตะพลาดนะครับท้ายเกมกำลังเริ่มจะถดถอยนะครับขึ้นแท่นไปแล้วนะครับเหลืออีกหนึ่งแต้มเกมนะครับ ประสบการณ์ในการผ่านสนามนี่ต้องยกให้น้องแทนบ้านไผ่นะครับจะดีกว่าน้องเคนะครับ แต้มสิบเอ็ดต่อหก น้องนัดแทงเข้าช่องกลางอีกแล้วพี่ต้น ยกเข้าไปน้องเคเตะยังล็อกไว้ได้นะครับ แต้มหกต่อสิบเอ็ดนะครับพี่ต้นเสิร์ฟตัดยอดไปไม่ข้ามนะครับ น่าจะยอมสารภาพแล้วนะครับสำหรับฝั่งนี้นะครับ เม็ดเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อหกแต้ม แทงไล่เส้นมาพี่ต้นเปิดเสียนะลูกแฉลบลำตัวเกมไปเลยนะครับเป็นฝั่งทางทีมงานบ้านไผ่นี่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สิบสองต่อหกแต้มนะครับ คว้าเงินรางวัล สองหมื่น บาทไปครองนะครับ ก็ขอจบไลฟ์สดช็อตนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับท่านไหนที่เป็นคอกีฬาตะกร้อนะครับเวลาผมไลฟ์สดจะได้รับชมไปด้วยกันนะครับแล้วก็กดติดตามผมไว้นะครับ Facebook นะครับชิดภูพานนะครับ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการรับชม เป็นช่อง YouTube นะครับช่องตะกร้อไฟเตอร์นะครับผมจะนำไฮไลท์การแข่งขันคู่ใหญ่ๆเกมสำคัญสำคัญนะไปลงให้ดูถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมด้วยกันจนจบเกมนะครับขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ